สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือใต้คอมเมนต์ของเราก็ได้เนาะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาใช้งานกันก็ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะ หาเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ อ่ะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ อ่ะใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบหก นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ เจ็ด บาท จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ในส่วนของการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาทเลย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะที่ซองอั่งเปา Wallet เติมขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็คือ True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทเลยนะ เมื่อกดเลขเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมมาให้แบบนี้แบบอัตโนมัติให้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter นะคะ ก็มีให้ทุกแพลตฟอร์มกันเลย สามารถที่จะมาเลือกสรรกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถูกใจโพสต์ คอมเมนต์โพสต์ ผู้ติดตาม หรือว่าอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้เลยนะ ต่อมาในประวัติ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ลิงก์นี้นะคะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนช่องทางช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ เป็นตัวช่วยเหลือแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อนะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ หากเจอปัญหาในด้านไหนก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ สิบ คนนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะจาก สิบ คนเมื่อกี้นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด คนแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์นะคะไว้ด้านล่างโพสต์แล้วสามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยเนาะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาใช้ตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ